กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง ทานของสัตบุรุษห้าประการ จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏ เล่มที่ สามสิบหก พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ปัญจกะ ฉักกะนิบาต เล่มที่สาม หน้าที่สามร้อยสิบสี่ ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สัปปุริสทานสูตร ว่าด้วยทานของสัตบุรุษห้าประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทานห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉนคือ สัตบุรุษย่อมให้ทานด้วยศรัทธาหนึ่ง ย่อมให้ทานโดยเคารพหนึ่ง ย่อมให้ทานโดยการอันควรหนึ่ง เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานหนึ่ง ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่นหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษ ครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีรูปสวยงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นผลิตผล คือบังเกิดขึ้น ครั้นให้ทานโดยเคารพแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีบุตร ภรรยา ทาส คนใช้หรือคนงาน เป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงสดับฟังคำสั่ง ตั้งใจ ใคร่รู้ ในที่ที่ทานนั้นผลิตผล ครั้นให้ทานโดยการอันควรแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามกาลบริบูรณ์ ในที่ที่ทานนั้นผลิตผล ครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นผลิตผล ครั้นให้ทานไม่กระทบคนและผู้อื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์ ไม่มีภยันตรายมาแต่ที่ไหนๆ คือจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร จากคนไม่เป็นที่รัก หรือจากทายาท ในที่ที่ทานนั้นผลิตผล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทานห้าประการนี้แล จบ สัปปุริสทานสูตรที่แปด กราบอนุโมทนาสาธุครับ ธรรมะสวัสดี ธรรมะรักษา ธรรมะคุ้มครองท่านนะครับ